อีกหนึ่งเรื่องที่จะมากับช่วงหน้าฝนแบบนี้ นั่นก็คือในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ โดยเฉพาะไข้หวัดใหญ่นะครับผู้ชมครับ ตอนนี้ภาคส่วนต่างๆ โดยเฉพาะในส่วนของหน่วยงานสาธารณสุขนะครับ ก็ได้มีการออกประกาศย้ำเตือนกับพี่น้องประชาชนทุกคน ให้มีความระมัดระวังในเรื่องของการติดโรคไข้หวัดใหญ่นะครับผู้ชมครับ โดยเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยนะครับมีไข้หวัดใหญ่เข้ามาระบาดแล้วในพื้นที่ สี่ สายพันธุ์ด้วยกัน แต่ขณะเดียวกันนะครับทางภาค รัฐในพื้นที่เองก็ได้มีการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องประชาชน เพื่อที่จะมารับบริการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ฟรีนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศในพื้นที่เทศบาลนครยะลาของเรานะครับ โดยที่ศูนย์บริการสาธารณสุขสามทนวิถีนะครับเขาก็เปิดบริการให้กับพี่น้องประชาชนฉีดวัคซีนฟรีนะครับ โดยเฉพาะกับผู้หญิงตั้งครรภ์เนี่ยอายุ สิบหก สัปดาห์ขึ้นไป รวมไปถึงผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป รวมไปถึงผู้พิการสมองนะครับ แล้วก็โรคทาลัสทาลัสซีเมีย ภูมิคุ้มกันบกพร่อง โรคอ้วนนะครับ ก็ต้องมีความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ โดยทางเจ้าหน้าที่ของศูนย์นะครับเขาก็บอกกับผู้สื่อข่าวอย่างนี้นะครับเขาบอกว่าเนื่องจากว่าปีนี้นี่มีการแพร่ระบาดของไข้หวัดใหญ่เป็นจำนวนมาก อาการของผู้ป่วยก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางวัยกลุ่ม หกศูนย์แปด นะครับ หรือว่าผู้สูงอายุ และก็คนที่มีโรคเรื้อรังที่ยังไม่ได้รับวัคซีนนะครับ ซึ่งทางนายกเทศมนตรีเทศบาลนครยะลานะครับก็ได้เปิดบริการให้กับพี่น้องประชาชนและก็ได้เห็นความสำคัญในเรื่องดังกล่าวนะครับ ก็เลยให้กับพี่น้องประชาชนมาฉีดวัคซีนในพื้นที่เทศบาลนครยะลาฟรีนะครับ แล้วก็ท่านนายกเนี่ยก็ได้มีการตั้งเป้าหมายนะครับว่าการฉีดวัคซีนให้กับพี่น้องประชาชนในปีนี้เนี่ยจะมีจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย คนในระยะเวลา สามถึงสี่ วันนะครับก็สำหรับพี่น้องประชาชนท่านไหนนะครับที่มีความสนใจจะไปรับบริการฉีดวัคซีนที่ศูนย์บริการสาธารณสุขทนวิถีของเทศบาลนครยะลานะครับก็เรียนเชิญได้นะครับเขาเปิดบริการตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ก็คือวันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบห้า กันยายนนะครับก็ สอง วันด้วยกันนะครับคุณผู้ชมครับเราก็สามารถที่จะไปรับบริการกันได้ แล้วก็ต้องรับบัตรคิวก่อนนะครับเพื่อที่จะสามารถรับบริการได้อย่างราบรื่นนั่นเองครับ